บุญโลกเข้าไปสบายครับ
อืม แบบเลย
สำบายดีพี่น้องพบกับช่องสาวสุยบ่าวใจพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ก่อนกันเด้อแซ่บ
โอ้ย กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ <laughs> อีหยังอะนะ บ่แม่ มันเป็นหยังอะนะ
แป้งมันแม่ขอแค่
บ่ แป้งมันเฮ็ดหยังอุ้ยเกิดเหตุพี่น้องเอ้ยพี่หัวกุด <laughs> พี่หัวกุดมา พี่หัวกุด
แล้วยังประตกมาลงโคงเคง
นี่เด้พี่น้องพี่หัวกุด โอ้ยตั้งบ่ดีอะไรพี่น้องเอ้ยเสียดายเงินได้ตั้ง500 บาท เพราะอยากห้องโอ้ขึ้น โอ้ย
เอาบ่วงตักไปแล้ว
กินข้าวแลงแกงเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดต้มหน่อไม้แจ่วมักนาวพี่น้อง พี่หัวกุดอยากมากินน้ำเมื่อกี้นี่ย่อขึ้นพระพงโด่งโลด
สบายดีพี่น้องที่ขายน้ำกันแซ่บๆเด้อ แซ่บๆได้แกงเห็ดก่อ
ร่ม
สบายดีพี่น้อง ยังปัก
เขาแกง ไปขึ้นมันเนี่ย เขาหยอกมากจะนั่งใส่แล้ว
เนี่ย
อืม ต้องตุ้มอยู่
แซ่บ
เบิ่งไปเบิ่งของสี
เขาก็ย่องแล้ว
บ้านคำอุเสียนาง
อืม
ไปเบิ่งอยู่บ้านได้ปะ
หอยสีทอง เรื่องอ้วน อืม แล้วเราเฮ็ดอะไร
เกิดเอา
เฮ็ดเผิง
อันแรกเห็ดเกิด
เราแล้วเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
เรื่อง
เฮ็ดเพื่อนกับเขาเลือกขึ้นไปแล้ว
อืม
เห่าแล้วกิน เขามาจากเมืองมากินเขา กินเขาแล้วก็ไปล้างเฮ็ดต่อ
เฮ้ยรถเขาแหลกออกมาก่อน โอ้ยครับ
อะไรขับมาใส่
รู้เสียรถจักรอะไรของมา
ใจมันจะสูจอบเตามัน
เอออันนี้แม่เฮ็ดเพาะอะ
อืม
มันเลยมาคือเขา
เมื่อคืนนี้เขาเย็นจนเบิด จะมากินกับยากับมะม่วงเหรอ มื้ออื่นจักสิไปหาทางใดเฮ็ดพี่น้องเอ้ยต้องรอเบิ่งอยู่ช่องแม่ยายเงิง
ลองดูไปซะเอา เออออก
<laughs>
ค่อยดูพ่อ
ไผก็กินไผก็เข้าให้ดอนนะ
อืม
เมื่อเช้านี่ผู้ที่เขาไปพ่อ หาหกคนนั่นน่ะ
อ่ะ ได้คู่คน
ได้กูคน แม่ยายอ้วนอีแม่ยุบหาย แล้วมานำลังหมู่
เพิ่นมาแต่หาเห็ดก่อนะ
อืม ถึงมาหมูเอาให้ชอบมาปิไปกินเบิดปะเรา
ดูเถอะว่า
เห็ดก่อเป็นกำเดียว
อีแม่ยุบหายได้เติบ
กันได้คือชุ่มเจ้าทองกับเจ้าสันน่ะใช่เนาะ นอนหน้าพอขมวน งามเลยจ้ะ
ปีนี้กินเฮ็ดไว้เนาะแม่
อืม กินแต่เดือนสี่เดือนหาผมว่า
อืม
ฝนตกเหรอ
ฝนตกดีแนวกินกะลายพี่น้องเอ้ย
อืม มีแต่เห็ด ฝนตกหรือว่าปีนี้เห็ดหน่อไม้ มันก็ออกมื้ออื่นนี่ กำบ่ได้เฮ็ดซับหน่อไม้จะมา เฮ็ดหน่อไม้สด
เลาะตะนายายวันบ่ขึ้นมา
อืม
ได้เฮ็ดน่ะแม่เอ้ย ไผเอาบ่เบิดดอก
ถ้าจะมื้ออื่นไปอีกพอมึง
มันออกเลยเนาะ
อืม
พอมึงเบิ่งไพ่มาเขา มื้อฮื้อก็จะมาจูดนะบ่ไป
มื้ออื่น
อืมมื้ออื่นนะเขาจะสิมาจูดตอนบ่าย ในหน้าเรา
ว่ะ
ก็เห็นไปยัง
ไปแล้วแหละค่ะ
มันดอกไม้ของไฟได้เหรอ
กันอยากเป็นลูกน้องพระบิดาบ่ <laughs> ประกันเบิ่งข่าวพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าอยู่
เอาเนาะ ปลาขี้เดียด
ได้กูมือก็ได้เรื่องนั้นเนี่ย เรามาถึงหน้าดี
มาเถียงน้ำเมียล่างแล้ว
เออชัวเผาในเฮือนแล้วนี่
ในดอนก็จะผักไฟนี่
อืม
น้ำบนข้างเขาขึ้นมาข้างตัวหนัก
ออกมาทางพัดได้แบบ ออกไปก่อน
มื้อเช้าอีนะมาแล้วนะพี่น้องเอ้ย
เฮาหา
เฮา เห่าเห่าจะสวนใดตัวเดียวนะ
เอาอยู่ว่าง
อืม
ว่าง
มันเห็นนะแม่
อืมเราไม่เห็น
แบบเราพาหมูพาผู้ออกมาเหมือนกันแหละ เขามาหลัดเอาเราเนาะ
อืม
ตอนบ้านเขามีคนตาย
ใครมานอนเนี่ย เขาอยู่ไข่บนนอนเลย
อืมว่าข้ามวนผู้เดียว
เก่งเนี่ย
เช้าไข่เมื่อเผา พอ
มืดจะพาออกมานอนเนาะ
บ่มี มันก็สิย่านบ่เผาขมวน เดี๋ยวมันบ่ย่านก็มี
ผีปะเผากับบ่ย่านดอกผีผู้อื่นนี่ที่บัดนี้
โอ้ยมันนอนผู้เดียวมันได้นาง มันก็ไต่ไข่หอกเพื่อนอยู่ บ่าวขมวนค่ะ
บ่รับดอกเฮา มือตาโลกโลกอยู่บ่คืนแท้ จำบ่พออยู่บ่ได้อีก
แต่ไข่หุงก็ย่าน เอาไข่หุงขับติ ไม่ย่างมันกี่หันขามา ขามาให้ปกปกปิกปิกกระบอก
ยิงฮะ
ไปยิงกันแล้วบ่เห็น
ยิงพ่อเหรอ
คมบ่หรือมา
แต่ว่าผ่านเกาะมาเด้อ
อืม อืมเฮ้ย เจ๊ออกไปน้ำนะกับมันตามตีนค่ะ
โอ้ยหน่อไม้ก็ย่อมันนึง
ปัดยอมไม่เห็นยังอ่ะ
เรามันเบิด
ตอนเบิดแล้ว
ไปก็บ่บอกเรา
น้อยลงลายเห็นว่าชมคนละเรื่องเลยนะ
มืออื่นนี่แหละคันบ่ได้เฮ็ด
พี่เฮ็ดซิงแล้วบัด
เลาะ บ่ได้เฮ็ดเลยเลาะหาหน่อไม้ขึ้นมาเลย สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ ได้เฮ็ดก็เอา เฮ็ดร่วมกระตาหนึ่งก็หากระตาหนึ่ง เลาะซับขึ้นมาเลย
ว่าต่อไปลงหนองเนาะ
ที่รอแม่จะกินเยอะ
แม่ขนุนเดี๋ยวไปกิน
ข้าวบ่เห็นนะ
แม่กินตัวหนึ่ง
ข้าวบ่เห็นตัวนั้น
กินเนาะ แม่ยาแล้ว
อีพอ
ค่ะ
เจ้าต่อยังบ่ต่อว่าแม่มาต่อแหละ
ฮะ
ผมว่ายังมาต่อให้ลงน้อง
เพราะกล่องฮะ
แม่งดาบ่ แล้วใต้ดอกแม่งเอาแม่งดาบ่จ้ะ เบิดแล้วบ่ห่อฉกบัด
เหลือห่อเดียว ให้แบบกินข้าวได้ตัวนะ
แม่นคว่ำ
โอ้เขาก็กินสองห่อนี่แหละ สามห่อ สามห่อ
หนึ่ง มือทำอิฐกะสาวห่ออะ
อืม
มือต่อมาอีก
สองห่อ
มือว่านน่ะอีก
อืม
ว่างบ่ได้กินห่อได้ก่อน
ชื่นเนี่ย มือนี่หาห่อ
อืม มันจะกินทำได้บ่
สาม
ทำได้จะสิว่า
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
ทำได้จะสิว่าได้กินหวะ หา